Taxi!
วันนี้รู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นแล้วผิวพรรณดีขึ้นสดใสขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผิวพรรณกระชับขึ้นนะคะ
อืมอันนี้พี่มาหาคุณหมอด้วยอาการอะไรบ้างคะตอนก่อน
อืมที่มาหาเลยสิ่งแรกก็คือ
รักษา
ผิวพรรณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผิวพรรณเป็นยังไงมีปัญหา
ผิวพรรณแล้วก็ผิวพรรณรู้สึกมันจะแห้งหยาบนะคะแล้วก็
ค่ะ ทั้งตัวเลยไหมคะพี่
อืมใช่ประมาณนั้นค่ะ
ทั้งตัวเลย นะคะ
แล้วก็ฝ้าที่หน้าค่ะ
ค่ะ
ฝ้าที่หน้าเป็นยังไงอะพี่
อืมคือมันเป็นปื้นสองข้างเนี่ยค่ะชัดเจนมาก
คือเข้มเข้ม
อืม
เข้มเข้ม
หนาด้วย
มันเป็นมันเป็น
เลย
ไหมคะ
มันเป็นขนาดไหนคะ
อืมหนาเลยเนาะเห็นชัดเจนเลยเวลาแต่งหน้าอะไรก็เห็นนะคะ
ค่ะ เป็นอาการฝ้านี้เป็นมากี่ปีคะพี่
อืมประมาณสิบกว่าปีได้แล้วค่ะ
สิบกว่าปี
ค่ะ
นะคะมันเข้มขึ้นหรือว่ามันหนาขึ้นไหมคะ
เข้มขึ้นหนาไหมมันก็ถ้าถ้าไปตากแดดก็ยิ่งเข้มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ตากแดดก็มันก็ประมาณ แค่แค่แค่เดิมนั่นแหละค่ะแค่ใช่ใช่
อืม แล้วการรักษาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างพี่ดูแลตัวเองยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องฝ้า
ตอนก็มีทรีทเมนต์บ้าง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใช้ครีม แล้วก็ Laser
ค่ะ
ตอนแรกๆก็มันก็จะจางเนาะมันก็จะดีขึ้นแต่มันก็กลับเหมือนเดิมอีก
ค่ะ อืม
ก็คือไม่หายค่ะ
ก็คือเหมือนมันดีขึ้นช่วงหนึ่ง
ช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็พอเราไม่รักษาขาดการรักษามันก็เหมือนเดิมอีก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วใบหน้าโดยรวมนี่คือเป็นยังไงคะ
อ่า
นอกจากเรื่องฝ้าแล้วมีปัญหาอย่างอื่นด้วยไหมในใบหน้า
ผิวแห้งผิวหยาบ
ค่ะ
ค่ะผิวมันไม่ค่อยมีน้ำมีนวลค่ะ
ค่ะ
เคยเคยเคยหาวิธีการรักษามาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ก็มีนะคะค่ะก็มี ฉีดโบท็อกซ์บ้างอะไรบ้างนะ
ด้วยวิธีไหน แล้วผลจากการที่ทำเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็ใช้ครีม คือก็ดีตอนแรกๆอะค่ะแล้วมันก็เหมือนเดิมกลับเหมือนเดิม ค่ะ
เทียบกับการฝังเข็มเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ฝังไปค่ะพี่
การฝังเข็มรู้สึกว่าครั้งแรกนี่ เอ๊ะเราก็ หน้าตึงไปหรือเปล่าเป็นเพราะฝังเป็นเพราะรอยเข็มหรือเปล่าแต่ครั้งที่สองนี่เห็นชัดเจนผิวหน้าจะตึงขึ้นแล้วก็กระชับขึ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตามตัวนี้รู้สึกได้เพราะว่าตอนตอนที่ยังไม่มาฝังเข็มอย่างหน้าท้องเราทาครีมใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันจะเป็นคลื่นเลยแต่พอมาฝังเข็มมันกระชับมันจะตึงหมดเลยรู้สึกได้ตามขาตามอะไรเนี่ยค่ะ
คุณหมอได้ฝังเข็มไปตรงจุดไหนบ้างคะพี่
ก็แค่ เปิดสีดาเนาะแล้วก็เข็มน้ำแล้วก็
ค่ะ
มี
ชิ้น ที่ใบหน้า
มี เข็มที่ใบหน้า
ค่ะ
นะคะ รู้สึกว่ากระชับขึ้นทั้งตัวไหมคะรู้สึกเหมือนเราเด็กลงไหมพี่
รู้สึกมันกระชับทั้งตัวนะคะรู้สึกได้ค่ะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างที่ขานี่เวลาเราเดินหรือทำอะไรเนื้อมันจะเต้นแต่ตอนฝังเข็มไปได้ครั้งที่สองรู้สึกมันกระชับหมดเลย ค่ะ
อืม
ชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
อันนี้หลังอันนี้หลังจากที่พี่ทำมากี่วันนะคะ
อ่าครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองที่รู้สึกนะคะ
ค่ะ ก็วันที่สองอะค่ะ
ก็ที่รู้สึกกระชับนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่วันนี้รู้สึกว่าฝ้ามันเปลี่ยนไปไหมคะพี่
รู้สึกว่าหน้าใสขึ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ผิวพรรณกระชับแล้วก็ฝ้าก็จางลงค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นที่ดีขึ้นอีกไหม การนอนหลับเป็นไงบ้าง
ทราบ
การนอนหลับนอนหลับดีค่ะนอนหลับปกติไม่มีปัญหาเรื่องนอนหลับ
ทราบว่าตอนตอนที่มานี่มีในเรื่องของระบบการขับถ่ายด้วย
ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นยังไงอะคะ
เป็นคนที่อาจจะเป็นคนธาตุแข็งไม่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 ถ่ายยากอะค่ะบางทีต้องใช้ยาระบายมานานหลายปีแล้วค่ะแล้วช่วงหลังๆก็ใช้ ดีท็อกเอา
อาการนี้มีมานานหรือยังคะ
อืม นานแล้วค่ะ เป็นคนเป็นคน
เป็นคนขับถ่ายยากอยู่แล้วคือมีการท้องผูกสะสม
ขับถ่ายยากค่ะ ค่ะต้องดื่มน้ำเยอะจริงๆแล้วก็พวกทานผักผลไม้เยอะๆนะ
การฝังเข็มนี่ช่วยตรงนี้ได้ไหมคะ
น่าจะได้ได้
คือมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
<laughs> ค่อยๆค่ะค่อยๆคิดว่าค่อยๆเพราะว่าแต่แต่มันช่วยให้ท้องไม่อืดเนาะเพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าอย่างอย่างอย่างนอนบนอยู่บนเตียงตอนที่ฝังเข็มรู้สึกว่ามันเหมือนกับระบายลมออกอะค่ะมันปึ๊ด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 ทำให้ท้องเราสบายค่ะแล้วก็ตอนเช้าเช้าก่อนที่จะตื่นนอนก็รู้สึกว่ามันปึ๊ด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 เหมือนระบายลมออกอะค่ะอ่าก็เลยทำให้ท้องใช่ใช่ทำให้ตัวเบาท้องไม่อืด
อืม เหมือนเราตัวสบายขึ้น อันนี้พี่มาฝังเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
ค่ะ อ่าวันนี้ครั้งที่สี่ค่ะ
ก็คือเป็นผลของสามครั้ง
ค่ะ
ผ่านไปจากวันแรกกี่วันคะพี่
ผ่านไปจากวันแรกกี่วันนะสิบสาม
ประมาณ
ประมาณสิบกว่าวัน
สิบกว่าวันค่ะสิบกว่าวัน
สิบกว่าวัน พอใจไหมคะกับผลที่ได้รับ
ก็พอใจค่ะ
อันนี้รู้จักคุณหมอจากที่ไหนคะพี่
จาก Facebook ค่ะ
ได้ดู Facebook แล้วรู้สึกยังไงตอนที่เราได้ได้ได้ดูจากในเรื่องของคลิปต่างๆค่ะ
ตอนแรกก็ดูไปดูมาก็ยังไม่แน่ใจค่ะยังไม่แน่ใจถึงผลลัพธ์แล้วก็ความปลอดภัยค่ะแต่ก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ดูจากคนไข้ที่เขาสัมภาษณ์ไปอืมก็ลองมาดูค่ะลองมาดูก็ยังไม่ตัดสินใจค่ะจนมากลับไปดูอีกแล้วก็มาครั้งที่สอง
คือคือเคยพี่เคยเข้ามาปรึกษาแล้วครั้งหนึ่งก็ยังสองจิตสองใจอยู่
ใช่ ใช่ ใช่
ได้เหมือนอย่างในคลิปไหมคะ
<laughs> เห็นผลชัดเจนค่ะ
เอ่อ อ่า ให้เอ่ออยากจะให้บอกถึงบรรยากาศของที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศของที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บรรยากาศของที่นี่สถานที่สะอาดนะสะอาดสะอ้านแล้วก็พูดถึงพนักงานแม่บ้านเขาใจดีเป็นกันเองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแต่ว่าสถานที่ชอบมากสะอาดสะอาดสะอาดแล้วก็สวย
อันนี้มีการแต่งหน้าอะไรเพิ่มไหมคะยืนยันนิดนึงพี่
อ๋อ แป้งฝุ่นอย่างเดียวแต่ตอนนี้แป้งฝุ่นมันคงลบออกหมดแล้วเพราะตั้งแต่เช้า
อันนี้นี่คือมาจากบ้านเลยไหมคะพี่
<laughs> ค่ะมาจากบ้านแล้วก็ไปสวดมนต์ที่วัดวันนี้วันพระเนาะแล้วก็มาที่นี่
ค่ะ
บอกอะไรกับคนที่ดู Facebook หรือดูคลิปนิดนึง
บอกอะไรเหรอคะ
อยากจะบอกอะไรในเรื่องของเกี่ยวกับการมาฝังเข็มผลที่ได้รับหรือในเรื่องของการยืนยันว่าเราไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อน
อืมก็ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของคลิป
ก็อืมก็อยากจะให้คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะก็ที่นั่งดูอยู่แล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจก็ลองตัดสินใจมาคุยกับคุณหมอดูเนาะแล้วก็
ลองเข้ามาคุยกันก่อน
ค่ะใช่แล้วก็ลองมาทำกับตัวเองดูแล้วจะได้แล้วแล้วผลลัพธ์ก็จะได้กับตัวเองแล้วก็จะรู้สึกได้ค่ะค่ะ
รู้สึกปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะรู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นไม่เหนื่อยไม่เพลียง่ายค่ะ
ค่ะ เมื่อก่อนนี้มีมีใช่ไหมอาการ
นอนกลางวันแทบทุกวันเลย
คือมันเป็นยังไงอะพี่มันถึงต้องนอน
คือมันมันเพลียค่ะ มันเพลียมัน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 
อืม
ค่ะ
เหมือนต้องการพักผ่อนต้องการพักผ่อน
ชอบนอนกลางวันใช่ใช่ใช่แต่ ตั้งแต่มาฝังเข็มรู้สึกไม่เคยนอนกลางวันเลย
มันสดชื่นหรือเปล่าพี่
สดชื่นไม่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 เหนื่อยไม่เพลียค่ะ
อืมอันนี้เป็นความรู้สึกครั้งที่เท่าไหร่คะความสดชื่น
เป็นความรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรก
ตั้งแต่ครั้งแรก
ค่ะตั้งแต่ครั้งแรก
แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอีกบ้างคะ
อืม ก็ผิวพรรณ
ค่ะ
ค่ะผิวพรรณสดใสขึ้นดีขึ้นกระชับขึ้นค่ะ
มีตรงไหนที่กระชับบ้างคะผิวที่เราสังเกตให้เห็นเลย
ตรงไหนที่ชัดเจนก็คือใบหน้านะคะ
ค่ะ
ค่ะใบหน้ามันจะตึงขึ้นแดงแดงขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใสขึ้นแล้วก็ หน้าท้องที่ที่ชัดเจนค่ะค่ะหน้าท้องกระชับขึ้น
เมื่อก่อนนี้หน้าท้องเป็นยังไงคะพี่
หน้าท้องก็เวลาเราทาโลชั่นหน้าท้องรู้สึกมันจะหย่อนแต่ตั้งแต่มาฝังเข็มรู้สึกว่ามันกระชับมันตึงมันหน้าหน้าท้องมันจะแน่นขึ้นนะคะ
อืม พี่มาหาคุณหมอด้วยอาการอะไรคะปัญหาหลักๆเลย
อาการหลักๆคือผิวพรรณ
ค่ะ
ค่ะผิวพรรณอยากได้ผิวพรรณที่ สดใสแล้วก็ไม่แห้งกร้านแล้วก็ใบหน้าที่มีฝ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะอาการฝ้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างก่อนจะมา
อาการฝ้าคือทั้งสอง ทั้งสองข้างแก้มตรงนี้ค่ะมันจะเห็นชัดเจนเลยค่ะ
เข้มขนาดไหนพี่ปกติ
เข้มเข้มมากเลยเห็นชัดแต่งหน้าก็เห็น
เป็นฝ้ามากี่ปีคะ
ค่ะ เป็นฝ้าก็ประมาณกับสิบปีได้แล้วค่ะ
อืมเป็นอาการที่เป็นเนี่ยมันเข้มขึ้นมันกว้างขึ้นไหมคะ
ค่ะ มันก็ไม่กว้างขึ้นมันอยู่แค่เดิมแต่ว่าสีมันก็เข้มถ้าเราไม่รักษาค่ะ
เห็นชัดไหมถ้าไม่ได้แต่งหน้า
เห็นเห็นชัดเห็นชัดค่ะ
แล้วหลังจากฝังเข็มเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากฝังเข็มรู้สึกว่ามันใสขึ้นแล้วก็ฝ้าก็จางลงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พื้นผิวหน้าดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากเลยค่ะทำให้หน้าชุ่มชื่นหน้าไม่แห้งแล้วก็
พวกรูขุมขน
ไม่ต้องแต่งหน้าหน้าก็ไม่มัน
การรักษาฝ้าของพี่ที่ผ่านมาก่อนจะมาฝังเข็มเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่รักษายังไงมายังบ้าง
ก็มีทรีทเมนต์มี Laser ค่ะ
ทรีทเมนต์ทรีทเมนต์ประเภทไหนคะพี่
ทรีทเมนต์เกี่ยวกับฝ้าค่ะเกี่ยวกับฝ้าแต่มัน
ก็คือทุกอย่าง
ทุกอย่างอะค่ะทุกอย่าง
ที่ที่เขาบอกว่าหาย
ค่ะค่ะ
ทำหมดทำมาแล้ว
ค่ะทำมาแล้ว
แล้วเป็นไงบ้างคะ
มันก็ดีช่วงแรกๆค่ะช่วงแรกๆแต่มันมันมันก็ไม่ถึงกับหายค่ะก็จางๆแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
รู้สึกหงุดหงิดรำคาญไหมคะพี่กับการรักษาที่ที่ผ่านมา
รำคาญไหมแน่นอนค่ะเพราะเราก็อยากให้ใบหน้าเราใสเหมือนเดิมไม่อยากให้มีฝ้าที่ใบหน้าเนาะเออ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะหาทางที่ที่ที่ดีกว่าที่ที่ที่มีทางรักษาที่ที่ให้หายค่ะ
เปรียบเทียบ เปรียบเทียบเปรียบเทียบการรักษาที่ผ่านมากับการฝังเข็มเป็นยังไงบ้างคะพี่
เปรียบเทียบอืมการฝังเข็มรู้สึกว่า ได้ผลเร็วนะคะได้ผลได้ผลเร็วแล้วก็ อ่าเห็นผลชัดเจนค่ะคือมันจะค่อยๆใสขึ้นแล้วก็ฝ้าค่อยๆจางลง ค่ะ เพราะ ตัวครีมที่คุณหมอให้ไปอ่ะมันมันก็ช่วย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 ให้ ช่วยให้ฝ้าจางลงค่ะ ค่ะ
คอร์สที่พี่ทำไปมีอะไรบ้างคะพี่
คอร์สทำไปก็มี สี่ด่านแล้วก็
เปิดสีด่างค่ะ
<laughs> ฝังเข็มน้ำ
เข็มน้ำย้อนวัย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอแนะนำ
ค่ะ ค่ะค่ะก็มีครีมกันแดดแล้วก็เอ่ม
ค่ะ
อ่าเซรั่ม แล้วก็ eye cream แล้วก็ day cream night cream ตัวเดียวกันนะคะ ก็รู้สึกว่า ครีมของคุณหมอใช้ดีมากใช้หน้าไม่แสบไม่บางแล้วก็ไม่รู้สึกว่าหน้าลอกนะคะแต่มันรู้สึกว่าหน้าใสขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมคือฝ้าฝ้ามันหยุด
เพราะเพราะเราไม่เห็นที่ว่ามันมันมันจะลอกนะ
คือไม่ไม่ได้
ไม่ไม่มีไม่มีแต่หน้าค่อยๆใสใช่ใช่ใช่ค่ะ
ลอกเป็นขุยอย่างนั้นแต่ว่ามันจางใสขึ้น
แล้วครีมกันแดดตอนแรกที่ที่ใช้ไปครั้งแรกตอนแรกเอ๊ะทำไมมันคล้ายๆมันไม่เข้าผิวเนอะแต่พอครั้งที่สองซึมซึมใช้ดีมากค่ะ
ใช่พี่บอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เข้า ค่ะ ผ่านไปกี่วันแล้วคะหลังจากมาฝังเข็ม
ผ่านมากี่วันวันนี้สองอาทิตย์ละ
ประมาณสองสิบสี่วันพอดี
ค่ะค่ะประมาณนั้นนะคะ
ผลที่ได้โอเคไหมคะพอใจไหม
ก็พอใจค่ะพอใจก็ถือว่าดีมากค่ะ
ถือว่าถือ ถือว่าคุ้มไหมคะกับเงินที่เราเสียไป
คุ้ม ค่ะ ค่ะคุ้มคุ้มเพราะมันมันมีหลายอย่างนะที่คุณหมอให้มันทั้งฝังเข็มทั้งครีมทั้งวิตามิน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าคุ้มอยู่ค่ะ
ตอนแรกตอนแรกที่มาหาคุณหมอครั้งแรกอันนี้คือยังไม่ตัดสินใจใช่ไหมคะ
ยังไม่ตัดสินใจยังไม่แน่ใจ
ทำไมถึงไม่ตัดสินใจตอนนั้น เป็นยังไง
<laughs> ยัง
พี่พี่เข้ามาหาคุณหมอกี่ครั้งเดี๋ยวเล่านิดนึง
ค่ะ
ว่ามาวามาทั้งหมดกี่ครั้ง
คิดยังไงตอนนั้นคิดยังไงทำไมทำไมไม่
ก็
ตัดสินใจว่ายังไง
กลับไปกลับไปกลับไป คือว่าศึกษาอีกสักนิดนึงค่อยตัดสินใจค่ะ
ค่ะคือคือพี่เคยมาปรึกษาแล้วครั้งหนึ่งประมาณกี่เดือนที่แล้วคะพี่
ใช่ อืมประมาณสักสองเดือนได้ค่ะ
สองเดือนที่แล้ว
ค่ะแต่สองสองเดือนที่กลับไปก็คอยคอยเช็คคอยเช็ครายการของคุณหมออยู่
ตอนนั้นคิดยังไงคะที่ที่ยังไม่ตัดสินใจมาฝังเข็ม
ยังไงเหรอตอนนั้นคือยังไม่พร้อมค่ะ <laughs> ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมที่จะตามทั้งเวลาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างค่ะ
แล้วมั่นใจไหมคะตอนนั้นที่คุยกับคุณหมอ
ก็มีความมั่นใจประมาณหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วหลังจากนั้นทำไมถึงตัดสินใจกลับมาอีกครั้งคะพี่
ค่ะ ก็พอได้เห็นรีวิวจาก ท่านที่เคยมาทำค่ะแล้วก็บางท่านดูว่าน่าจะเชื่อถือได้ค่ะค่ะแล้วก็ตัดสินใจมา
ดูดูใครมาคะพี่ดูใครมา
ก็อย่างที่บอกพี่คนที่เปิดร้านอาหารใช่เพราะเคยไปทานอาหาร
อ๋อ
พี่
ที่นั่น
พี่
ผ่าน
ด้วย
พันธุ์เนาะ
ค่ะค่ะเพราะ
<laughs>
มันมันตรงกับอาการเราหรือยังไงคะพี่
อืม อืมคือคือคือความความเป็นได้ความเป็นไปได้ของคุณหมอที่ฝังเข็มมากกว่า คือคือคือเราใช้วิจารณญาณของตัวเราเองด้วยไม่ได้เชื่อเขาทั้งหมดค่ะ
ได้เจอได้เจอตัวพี่พันธ์เองเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะแค่ใน Facebook แต่ว่าดูการเปลี่ยนแปลงเขา เปลี่ยนแปลงไปเยอะจากครั้งแรกที่เข้ามาแล้วก็ดูเอ่ออ่า วิวครั้งที่สองของพี่เขาอะค่ะ
อืม
ค่ะ
วันนี้รู้สึกมั่นใจกว่าวันนั้นไหมคะ
มั่นใจเยอะเลยค่ะ คือเห็นผลชัดเจน ค่ะ
พี่มาจากไหนคะ
มาจากเอ่อบ้านอยู่ใกล้สวนหลวงรเก้านี่เองค่ะตรงเฉลิมพระเกียรติยี่สิบแปดนะคะค่ะหมู่บ้านสวนหลวงวิวสอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ <laughs>
เอ่อคุณคุณกิ่งช่วยยืนยันนิดนึงว่าเราไม่ได้จ้างมาแล้วเป็นคนไข้เราจริง
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือมาเองค่ะ มาเองดูดู Facebook นะคะแล้วก็ใช้พิจารณาดูว่าเออการฝังเข็มน่าจะเป็นศาสตร์ที่ดีเพราะว่ามันได้ทั้งภายในเลือดลมของเราถ้าว่าเลือดลมดีผิวพรรณดีอะไรก็ดีตามไปหมดอะค่ะ
ๆพอจะบอกชื่อได้ไหม
ค่ะ
ชื่อแล้วก็บ้านอยู่ไหนนะ
ได้ค่ะ
นะ
ได้ก็ชื่อ พีรพันธ์
ครับ
ช่วงชูค่ะ
นะ
อ่าบ้านอยู่สวนหลวงวิวสอง
ครับ
หมู่บ้านสวนหลวงวิวสองใกล้สวนหลวงอยู่เฉลิมพระเกียรติยี่สิบแปด
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ตอนที่เราสัมภาษณ์นี่คือมีการเตรียมแต่งหน้าใช้ไฟอะไรไหมคะพี่
ไม่ไม่มีเลยค่ะไฟก็ปกติธรรมดาเหมือนทุกครั้งที่มา
ไปบ้านนะ
ค่ะ
มีการแต่งหน้า
ไปบ้าน
แต่งหน้านี่ไม่มีเลยค่ะตั้งแต่เช้าออกจากบ้านครั้งเดียวยังไม่ได้แปะขนาดแป้งฝุ่นก็ยังไม่ได้ทาเลย
เพิ่มไหม อันนี้ ยืนยันนะคะ confirm
ยืนยัน
ไม่ได้ Laser เราไม่ได้ Laser ถูกไหมเราไม่ได้ฉีด
ไม่ค่ะ
Glutha นะ
ไม่ค่ะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ไม่มี
พร้อมอะไรไว้ต่อไปไหมคะพี่
ก็คิดว่าอ่าเกี่ยวกับมดลูกค่ะเพราะ
อืม
จ้ะ
ว่าอ่าได้ศึกษามาว่า ถ้าเกิดผู้หญิงมีมดลูกที่ดีแล้วแข็งแรงแล้วเลือดลมอะไรเราก็ดีความสวยความงามความสาวมันก็จะมาพร้อมกัน
อืม
ค่ะก็เลยคิดว่าอยากได้
อืม
ฝังเข็มมดลูกค่ะ
แสดงว่าที่ทำไปประทับใจ
ประทับใจมากค่ะเห็นผลเร็วด้วย